นี่นะครับ การแข่งพ่อกับลูกครับ แข่งกระดิกหูครับ ดูนะครับว่าใครกระดิกหูได้แรงกัน ผมสาธิตก่อนครับ ของพ่อครับ ดูกระดิกหูพ่อนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ ดูของลูกครับดูกระดิกหูได้ไหม ดูเห็นกระดิกหู ใครแรงครับ ดูของพ่อครับของพ่อ เอาของลูกครับของลูกของลูกดูของลูก ไม่ได้จับนะครับ
ไงเอาผมออก
ผมว่า อ่ะ
เอาผมบัง
ผมบัง ดีหูก็ดีหู โอเคครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ จุบุจุบุ ขอเสียงนะครับใครกระดิกหูแรงกว่ากัน
บายบายปี
หนู
บายบายปี
พอละ